กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่านนะครับ กัลยาณมิตรธรรมผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันทุกๆท่าน ผู้เป็นลูกของพระพุทธเจ้ากันทุกๆคนนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะให้ได้รับฟังนะครับ เรื่อง ศาสนาเราได้เสื่อมไหม มาฟังคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ต้องบอกว่าเป็นนานาจิตตังตามความเชื่อนะครับ ส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องมารับฟังนะครับ ใครที่เข้ามารับฟังแล้วก็ กด Subscribe ให้กับอาจารย์ด้วยนะ เพื่อจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ได้รับฟังนะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นมหากุศลด้วยนะครับ ขออนุญาตจิบน้ำก่อนนะ เพราะว่าเสียงไม่ค่อยมีนะครับ ประมาณนี้ ศาสนาพุทธของเราได้เสื่อมไหม คำตอบก็คือ ศาสนาพุทธของเราไม่ได้เสื่อมนะครับ ที่เสื่อมก็คือ จิตใจของมนุษย์นั่นเองที่เสื่อม เสื่อมโทรมในการสร้างคุณงามความดี เสื่อมไปเพราะเหตุอันใดก็เพราะว่า เสื่อมไปเพราะว่ามีอวิชชาครอบงำ อวิชชาก็คือความไม่รู้ความโง่เขลาเบาปัญญานั่นเอง เสื่อมไปก็เพราะว่ามีอัตตาครอบงำ เมื่อมีอัตตามากมากจนเกินไป มันก็จะทำให้เกิดความอหังการ เกิดความอหังการมันก็จะพาให้เกิดถือทิฏฐิมานะ โดยที่ว่าไม่ฟังใคร ฟังแต่ตัวเองนั่นเป็นใหญ่นั่นเอง อันนี้แหละเป็นอันตรายเมื่อมีการที่ถือตัวถือตนเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะทำให้ มนุษย์นั่นน่ะ ไม่สนใจผู้อื่น ไม่สนใจผู้อื่นสนใจแต่ตัวเองที่จะเอาตัวเองอยู่รอดไปวันๆ แต่ไม่สนใจผู้อื่นเลยว่าผู้อื่นจะลำบากยากไงก็ไม่สนใจขอให้ตัวเองอยู่รอดนี่แหละจึงได้บอกว่าจิตใจของมนุษย์เรานั่นแหละเสื่อม ประมาณนี้นะฮะ มนุษย์เราเนี่ยเมื่อเวลามีความทุกข์เกิดขึ้น มีภัยคุกคามเข้ามา ไม่มีเงินทองใช้ ก็มักจะไปขอไหว้วอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พญานงพญานาค ไปไหว้องค์เทพไปไหว้เทวดา เจ้าพ่อนั้นเจ้าพ่อนี้นะฮะ แล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่ ตะเคียนนะฮะ เพื่อจะขอให้ถูกหวย ขอให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐี แล้วก็ขอให้หน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าในโลกใบนี้เนี่ย ไม่มีใครที่จะบันดาลให้ ชีวิตของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปได้ หมายความว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดที่จะบันดาลให้ชีวิตของเราดีหรือว่าเจริญรุ่งเรืองไปได้นั่นเอง ชีวิตเราจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมนั่นเองนะครับ ถ้าในภพชาติปางก่อนนั้น เราสั่งสมบุญมาดี สั่งสมบุญกุศลมามาก ก็จะนำพาให้ชาติปัจจุบันของเราจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วก็ไม่ใช่สารณะอันเกษมสูงสุดได้นะ นับถือศาสนา นับถือเป็นสารณะแล้วก็ไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ศรัทธาไม่ได้ประกอบด้วยปัญญามันก็กลายเป็นงมงายนั่นเองเอะอะไรก็จะไปไหว้ศาลเก่าเอะอะไรก็จะไปไหว้ศาลเก่ามันก็เลยกลายเป็นความงมงายเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่งนะฮะ ส่วนผู้ใดที่ นับถือคุณพระรัตนตรัยว่าเป็นสารณะอันสูงสุดแล้วผู้นั้นจะสามารถพ้นจากความทุกข์ได้ก็คือพระนิพพานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าศาสนาเสื่อมเพราะอะไรเสื่อมก็เพราะว่าพระสงฆ์ ไปเปลี่ยนแปลงคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนไว้นั่นเอง เช่น พระอาบน้ำมนต์ ก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์ พระดูดวงดูหมอดูดวงชะตาก็ไม่ใช่กิจวัตรของสงฆ์เลยไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์นะครับ หน้าที่ของสงฆ์ก็คือการทำวัดเช้าทำวัดเย็น ก็คือการเจริญภาวนา เจริญกรรมฐานเพื่อขัดเกลากิเลสบวชมาเพื่ออะไร ไม่ใช่บวชมาเพื่อเลี้ยงชีพไม่ใช่บวชมาเพื่อหวังลาภสักการะแต่บวชมาเพื่อละกิเลสเพื่อศึกษา พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บิณฑบาตเพื่ออะไรบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์หน้าที่ของสงฆ์ก็จะเป็นไปประมาณนี้ นอกนั้นเนี่ย ดูดวงดูหมอต่อดวงชะตา อาบน้ำมนต์นั้นไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์เป็นหน้าที่ของพราหมณ์ แล้วก็ไปอาบน้ำมนต์แล้วก็บอกว่าจะได้ดีนะโยมจะได้เจริญรุ่งเรืองนะโยม ต่อดวงชะตาจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะโยม พระทำอย่างนี้เพื่ออะไร คำตอบง่ายๆเลยนะฮะก็เพื่อต้องการลาภสักการะไงนี่จึงได้บอกว่าศาสนาเนี่ยไม่ได้เสื่อมที่เสื่อมก็คือจิตใจของมนุษย์เรานั่นเองที่เสื่อมนะฮะ เช่นไปทำบุญที่วัดพระก็มักจะบอกว่าทำบุญไปแล้วตายไปแล้วได้ไปเกิดเป็นเทวดาเทวบุตร องค์เทพนะโยม ไปบนสวงสวรรค์นะโยมซึ่งพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเลยนะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้ว่าการไปเกิดเป็นเทพเทวดาเนี่ยมันยังอยู่กามภพ มันไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้เลยอย่างนั้นท่านจะสอนทำไม แต่อันนั้นมันเป็นอานิสงส์ ของผู้ที่มีหิริโอตตัปปะและความมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปเกิดขึ้นรักษาศีลห้าบริสุทธิ์เป็นผู้ที่มีธรรมบท10เป็นผู้ที่มีจาคะให้ทานตายไปก็จะได้ไปเกิดบนสวงสวรรค์อยู่แล้วแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไง และตอนนี้พระสงฆ์ไปพูดก็เท่ากับว่าอวดอุตรินะทำให้โยมนั่นแหละหลงบุญทำบุญไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาดีจังเลยนะแต่การที่เราทำบุญเราไม่ได้หวังที่จะไปเกิดเป็นเทพเทวดา บุญเป็นเครื่องชำระให้จิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์นะทำบุญเพื่อ เป็นที่พึ่งทางใจทำบุญเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ พระสงฆ์ก็มักจะบอกเสมอทำบุญแล้วรวยนะโยม เกิดชาติหน้ารวยนะโยมมีฐานะดีมันก็พาให้โยมนั่นน่ะ หลงในบุญไงทุกคนมันก็พาให้โยมหลงในบุญ ว่า คนจะทำแล้วรวย <laughs> ประมาณนี้นะฮะและตอนเนี้ย มันก็เจริญด้านวัตถุกลายเป็นว่าวัดเจริญขึ้นแต่โยมจน เดี๋ยวบางคนก็จะมาขัดคด มาขัดอาจารย์แล้วก็จะบอกว่าคุณนั่นแหละที่จะตกนรกนะฮะ แต่ต้องบอกตามตรงว่าไปเปลี่ยนคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือตกนรกนั่นเองเป็นเปรตวิสัยนั่นเองที่พุทธเจ้าไม่ได้สอนนะฮะ พระสงฆ์เนี่ยคือเนื้อนาบุญคือหนทางแห่งการไถ่บาปพระสงฆ์เนี่ยอันที่จริงเนี่ยพระสงฆ์จับตังไม่ได้นะจับตังก็เป็นอาบัติแล้วนะฮะ คือบางคนก็จะบอกว่าคุณนั่นแหละตกนรกที่เขาทำบุญทำทานมาเพราะว่าเขาบำรุงพระบวรศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเพื่อจะได้มีสถานที่ให้โยมนั่งสมาธิแล้วมันมีไหมครับมันไม่มี <laughs> มันไม่มีเลยการนั่งสมาธิกรรมฐานไม่มีมีแต่ว่าพระอวดอ้างเอาเองนะฮะ กลายเป็นว่าวัดเจริญขึ้นแต่โยมจนนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเจริญด้านวัตถุโยมกลับมาบ้านกลับมาก็ทุกข์เหมือนเดิมกลับมาก็ทะเลาะกับสามีภรรยาเหมือนเดิม กลับมาแล้วก็ละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะไม่ได้ สิ่งที่จะละได้ก็คือสิ่งที่จะทำได้ก็คือพระสงฆ์ต้องเทศนาเรื่องการเจริญอานาปานสติตามคำสอนพุทธเจ้าเทศเรื่องไตรลักษณ์เป็นยังไงการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์เป็นยังไง เทศเรื่องที่มนุษย์มาเกิดได้เพราะอะไรก็เพราะตัณหาพาให้มนุษย์มาเกิดอาศัยการปรุงแต่งขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรอย่างนี้ โดยมีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟมาประชุมกันโดยมีความสำเร็จ ในด้านราคะจึงเกิดมาเป็นกายมนุษย์เรายืมธรรมชาติมานี่จะทำให้ญาติโยมเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้ไม่มากก็น้อยฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านการทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าเราปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่นะถ้าปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ใจเรามีอกุศลแหละใจเรามีความโลภและแบบนี้ไม่ได้บุญนะได้บาปนั่นเอง การทำบุญบุญเป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดอย่างที่อาจารย์บอกไม่ใช่ว่าอยากไปนั่นอยากไปนี่ไม่ใช่อยากได้นั่นอยากได้นี่ไม่ใช่ อยากเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ก็ไม่ใช่ การไม่อยากเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ก็ไม่ใช่ การที่เรามาฝึกปฏิบัติธรรมกันเนี่ยนะฮะ เรามาปฏิบัติเพื่อละสุขและทุกข์ละความพอใจและความไม่พอใจออกเสียได้ ประมาณนี้นะ